สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง FC สาวหน่อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ มาผมมาพอกับบ่าวโทนครับในช่อง ทองพูนแบ้น้อยหนองหญิงครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วทั้งลมทั้งฝนเลยบาทนี้ เบิ่งครับ มืดมาตึบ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 เลยพี่น้อง แล้วฝนก็ลงเม็ดมาแล้วครับไงมาแล้ว มื้อนี้มีลมครับถ้าเกิดว่าฝนตกนี่น่าจะ พัดเข้ามาในบ้านครับพี่น้อง เนี่ย พามาชมครับ ห้องน้ำ หลังที่สองครับพี่น้องมื้อนี้ ฉาบเนาะครับเนาะมื้อนี้เป็นฉาบ ได้ฉาบกับเทพื้นครับ ฉาบในฉาบนอก แล้วก็เทพื้นครับพี่น้อง ก็เหลือ ติดตั้งชักโครก อ่างน้ำแล้วก็ประตู ท่อน้ำระบายน้ำ ก็คือสีแล้วครับ มาแล้วมาแล้วว่าสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแบบ ม่วนๆแหน่ก็ ไปส่งพระ มาครับพี่น้องไปส่งพระให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่โอนเงินมาเนาะครับเนาะ บ่าวโทนก็จัดส่งเรียบร้อยครับสำหรับคนที่โอนมาแล้ว เอ้ย เอ้ย ถือลอตเตอรี่ซื้อแต่90 09บ่มีพอใบ แต่9119นั่นกลับ9119นั่นหลายแฮง <laughs> บัดนี้พอแต่มาใต้ดิน9009อันบ่ซื้อพอบาท โอ้ย
เอาสรุปถือบ่
เออออกไปออกป้องขาด เงือดก็เงือดเอาโพด โอ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้วพุ่น ฝนครับฝน พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ย เปียกได้นี่ธรรมะนี่เปียกได้นี่เปียกเมดได้นี่ เอ้ยบอกมันไปฝุ่นมันไปฝุ่น ก็เจ้าว่าใส่โหมดเครื่องบินเฮาก็ย้านคือกันเด้อเว้ย ผ่านไปครับพี่น้อง บ่ถึง5 นาทีครับทั้งลมแต่ว่าฝนบ่มีครับพี่น้อง ฝนแค่ไงๆมาซื่อๆแล้วก็ไอ้ พัดผ่านไปเนาะครับไปทางพูนทางบ้านห้องขาดไปพูน ฝน ทางนั้นตกแห้งครับแต่ว่ามาทางนี้มีแต่ไงๆมาแล้วก็ลมแห้งครับแล้วก็พาดไปครับ ย่านฟ้าย่านฝนก็เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนิดเดียวครับ ตูลู ตูลูหิวไหม คุยเก่งครับพี่น้องเมื่อกี้เสียงว่า เสียงร้องเสียงลำ นักร้องเสียงสะดุดหู ตูหลูเพชรหนองคู เศร้าให้กินข้าวปลาทู แลงให้กินอาหารเม็ดครับอ่ะ ทองพูน ทองพูนไอ้หนูกี้ดื้อ เบิ่งเฮ็ดหน้าเฮ็ดตา <laughs> เพิ่นเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาโอ้ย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 เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นหึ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  <laughs> ผ่านไปแล้วครับอย่างสงบ บรรยากาศดีดีพี่น้องยามมื้อแลง เดี๋ยวให้ตูหลูกินก่อน เดี๋ยวโดสิแลนมากวนอีก นะครับ บรรยากาศหลังบ้านครับพี่น้อง สดชื่นแจ่มใส <laughs> เพิ่นยื่นซอง ทองพูนน้อย ลูกน้องคู มาในพิกัด ติ้งติ้งเบิ่งมันหลบเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> ทองพูนน้อยลูกน้องคู กำลังสิเป็นบ่าวครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งนี่ผมว่าติดสัตว์แท้ตอนนี้ก็เริ่มออกอาการแล้วไล่ยอง ไล่ยองท้องท่านแล้ว แต่กี้ท้องท่านส้นนี่ หมอนี่หนีอย่างเดียวครับ ตอนนี้ส้นมาส้นกลับครับบกโกง บกล้าแย่งทองพูนแล้วครับ อาหารตอนนี้คือทองพูนสู้ ทองพูนสู้นะ อย่าแกล้งเขานะ เขาสู้นะรู้ไหม เบิ่ง เฮ็ดหน้าตา บ้องแบวขนาดพี่น้อง <laughs> โอ้ย ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนเนาะครับเนาะ กะ หลวงปู่หมุนทิตาซีโร่ครับบ่าวโทนได้มาเริ่มเผยแผ่บารมีหลวงปู่ หลวงปู่หมุน วัดบันจานตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษท่านลาสังขารตอนที่มีอายุ109 ปีครับ109 ปีท่านลาสังขารเนาะครับเนาะ ก็มี FC หลายคน มีโชคมีดวงจากหลวงปู่หมุนครับ บารมีของหลวงปู่เนาะครับเนาะแต่บ่าวโทน วันนี้บ่าวโทนพลาดครับพี่น้อง ซื้อตาม ทะเบียนรถเจ้าของ ก็ซื้อวนล่ะครับ แต่ว่า บ่ได้เอา09เนาะครับเนาะลอตเตอรี่ก็มีแต่90บ่มี09ก็เลยบ่หมานครับ แอดเฟซบ่าวโทนมาครับใช่อิสระวงเล็บน้องคูซิตี้ครับทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้ครับ ฝาก พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับเป็นกำลังใจให้บ่าวโทนเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ